จัดอันดับทีมเต็งฟุตบอลโลก 2022 ใครแกร่งที่สุดในรอบ 16 ทีมสุดท้าย อันดับที่ 16 ออสเตรเลีย ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ออสเตรเลียถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 31 จาก 32 ทีม แต่พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าทุกคนคิดผิด แม้จะเริ่มต้นด้วยการพ่ายต่อฝรั่งเศส ทีมขุนพลซ็อกเกอร์รูเอาชนะทั้งตูนิเซียและเดนมาร์กด้วยสกอร์1-0 คว้าตั๋วรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีอาร์เจนตินาเป็นด่านต่อไป อันดับที่ 15 เกาหลีใต้ มีไม่กี่คนที่คิดว่าเกาหลีใต้จะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มมาได้ ด้วยเงื่อนไขที่ต้องเอาชนะโปรตุเกสและลุ้นผลการแข่งขันคู่ระหว่างอุรุกวัยกับกาน่า และการที่พวกเขาโดนนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมทำให้ความหวังดูลิบหลี แต่พลพรรคโสมขาวยังไม่ถอดใจ และยิงแซง2ประตูรวดคว้าตั๋วรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างเหลือเชื่อ อันดับที่ 14 โปแลนด์ โปแลนด์ผ่านเข้ารอบมาได้แม้จะพ่ายต่ออาร์เจนตินาในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าเม็กซิโก อย่างไรก็ตาม พวกเขายิงได้เพียง2ประตูเท่านั้นในรอบแบ่งกลุ่ม และหากเกมรุกยังฝืดแบบนี้ โปแลนด์คงเจองานหนักแน่ในการพบกับฝรั่งเศสในรอบ 16 ทีมสุดท้าย อันดับที่ 13 เซเนกัส เซเนกัสเสียสตาร์ตัวเก่งอย่างซาดิโอมาเน่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์และแพ้ต่อเนเธอร์แลนด์ในเกมนัดแรก ทำให้ไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบได้ แต่พวกเขาโชว์ความใจสู้ด้วยการเก็บชัย 2 นัดรวดจากกาตาร์และเอกวาดอร์ผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม โดยจะเข้าไปพบกับอังกฤษ อันดับที่ 12 สหรัฐอเมริกา อเมริกาเก็บชัยชนะได้ในเกมที่พวกเขาต้องการซึ่งก็คือการพบกับอิหร่าน ผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B รอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาต้องเข้าไปพบกับอีกหนึ่งทีมเต็งอย่างเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ 11 สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์ระดับชาติเป็นครั้งที่ 5 ติดต่อกัน พวกเขาจะพบกับโปรตุเกสในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยพวกเขาเคยเอาชนะทีมของเฟร์นันโด ซานโตสมาแล้ว ในการพบกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายน อันดับที่ 10 ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในการอยู่กลุ่มเดียวกับ 2 ยักษ์ใหญ่ อย่างสเปนและเยอรมัน แต่สามารถจบด้วยการคว้าตำแหน่งแชมป์กลุ่มมาครอง ขุนพลซามูไรเป็นฝ่ายโดนขึ้นนำก่อนในการพบกับ 2 ทีมยักษ์ใหญ่ แต่พวกเขาโชว์สปิริตแซงกลับมาชนะได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับที่ 9 โมร็อกโก โมร็อกโกเป็นทีมจากแอฟริกา ทีมแรกที่เก็บได้ถึง 7 คะแนนในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ซึ่งคู่ควรกับตำแหน่งแชมป์กลุ่ม F รอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาต้องพบกับสเปนอีกหนึ่งเต็งแชมป์ ซึ่งหากยังสามารถผ่านไปได้ คงต้องยกให้เป็นม้ามืดแห่งทัวร์นาเมนต์นี้ตัวจริง อันดับที่ 8 โครเอเชีย ผลเสมอ 2 นัดในรอบแบ่งกลุ่มก็เพียงพอแล้ว ที่ทำให้โครเอเชียแซงเบลเยียมเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ลูก้าโมดริชและพลพรรคตาหมากรุกยังคงรักษามาตรฐานที่ดีต่อเนื่อง ในทัวร์นาเมนต์ระดับชาติและการพบกับญี่ปุ่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เป็นเกมที่น่าสนใจ มากๆ อันดับที่ 7 โปรตุเกส โปรตุเกสเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม แม้จะพ่ายเกาหลีใต้ในเกมนัดล่าสุด แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพวกเขาเลือกพักผู้เล่นตัวหลักบางราย อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ในการพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย อันดับที่ 6 เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ไม่ได้เจองานหนักมากนักในรอบแบ่งกลุ่ม นั่นทำให้พวกเขามีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในการลงเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้าย หลุยส์ ฟานกัลพูดอยู่เสมอว่าทีมชุดนี้ของเขามีศักยภาพมากพอที่จะก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ แต่จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อเมริกาจะเป็นผู้ให้คำตอบ อันดับที่ 5 สเปน สเปนพลาดท่าพ่ายญี่ปุ่นในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ทำให้พวกเขาหล่นมาเป็นรองแชมป์แต่ไม่ถือว่าเสียหายมากนัก หลุยส์ เอริเก้ยอมรับว่าทีมต้องการเป็นแชมป์กลุ่ม แต่บางทีการได้พบกับโมร็อกโกในรอบ 16 ทีมสุดท้าย อาจเป็นงานง่ายกว่าต้องเจอกับโครเอเชีย อันดับที่ 4 อังกฤษ อังกฤษทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ โดยสิงโตคำรามผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แบบไม่ยากเย็นนัก และอยู่ในสภาพทีมที่สมบูรณ์เต็มที่ เกเรต เซาเกต มีขุมกำลังชั้นดีให้เลือกใช้งานมากมาย อย่างไรก็ตาม หากประมาทในการพบเซเนกัลอาจทำให้พวกเขาน้ำตาตกได้ อันดับที่ 3 อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาประเดิมสนามด้วยการพ่ายแบบสุดช็อกต่อซาอุดิอาระเบีย แต่พวกเขายังสามารถเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มได้ ขุนพลฟ้าขาว อาจยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ร้อนแรงอย่างที่หลายๆคนคาดหวัง แต่พวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆ และการมีลีโอเนลเมสซี่อยู่ในทีม พวกเขามองอย่างอื่นไม่ได้นอกจากตำแหน่งแชมป์ อันดับที่ 2 ฝรั่งเศส ความพ่ายแพ้ต่อตูนิเซีย อาจเผยให้เห็นจุดอ่อนของฝรั่งเศส โดยเฉพาะในเรื่องความแข็งแกร่งของขุมกำลังสำรอง ที่ยังไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้ อย่างไรก็ตาม มันก็ทำให้ดีดีเยเดลชอง เห็นแล้วว่านักเตะคนใดที่เข้าจะใช้งานได้ในรอบน็อกเอาท์ และเมื่ออยู่ในทีมชุดที่ดีสุด พลพรรคตาไก่ก็แข็งแกร่งพอจะเอาชนะได้ทุกทีม แล้วอันดับสุดท้าย อันดับที่ 1 บราซิล บราซิลอาจจะสะดุดแพ้ต่อเคเมรูนในรอบแบ่งกลุ่ม แต่พวกเขายังสามารถเข้ารอบมาในฐานะตำแหน่งแชมป์กลุ่ม ทัพแซมบ้าเต็มไปด้วยขุมกำลังชั้นยอดทั้งตัวจริงและสำรอง ที่ทดแทนกันได้อย่างไม่เหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะในรอบน็อกเอาท์ที่พวกเขาน่าจะได้เนย์มาร์แนวรุกตัวเก่งกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง ก็เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ